เราจะขึ้นแป้งที่ 5 แผ่นค่ะ แป้งจุ่มน้ำแล้ววางที่เขียงเลยค่ะ แป้งแค่จุ่มผ่านน้ำนะคะ ไม่ต้องแช่แป้ง ถ้าเราแช่แป้ง แป้งจะอิ่มน้ำเกินไป เวลาที่เราตัดลงกล่องแล้ว ยางในแป้งจะออกมา จะทำให้แป้งติดกันค่ะ เวลาที่เราวางแป้งให้เอาด้านที่เป็นลื่นๆลงด้านติดเขียงนะคะ ตามด้วยโรยงาค่ะ เป็นงาดำงาขาวที่คั่วสุกแล้ว เวลาคั่วให้คั่วงาดำก่อนนะคะ แล้วค่อยคั่วงาขาว งาดำเขาจะสุกช้า งาขาวจะสุกไว โรยงาเสร็จแล้ววางไส้เลยค่ะ วันนี้จะมีไส้อกไก่ ไข่กุ้ง ไส้กรอก มันม่วง แล้วก็ข้าวโพดค่ะ อกไก่เป็นอกไก่สดต้มสุก ไข่กุ้งแกะกล่องแล้วใช้ได้เลย ไส้กรอกลวกในน้ำเดือดประมาณ 3-5 นาที มันม่วงทำเป็นชิ้นเสร็จแล้วนำไปนึ่งประมาณ 15 นาที ข้าวโพดเราใช้เป็นข้าวโพดฝักแบบสดค่ะ ล้างน้ำให้สะอาดแล้วนำไปต้มประมาณ 15 นาที วางไส้เสร็จแล้วใส่ผักเลยค่ะ วันนี้ผักใบเล็กค่ะ เราจะใส่ข้างละ2ใบ ถ้าใบไหนก้านเขายาวก็พับเข้าไปเลยค่ะ ไม่ต้องเด็ดทิ้งนะคะ ตามด้วยแครอทกับมันแก้วค่ะ พับแป้งขึ้นมารวบผักลงไป กดให้แน่นๆลงที่เขียงนะคะ สลัดโรลเราจะได้แน่นตอนที่เราทำเสร็จแล้ว เสียดายกล้องอยู่ไกลมองไม่ชัด เดี๋ยวรอบหน้าเวลาม้วนจะขยับกล้องไปใกล้ๆตรงที่ม้วนจะได้เห็นชัดๆ ที่เราหยิบแท่งสีขาวๆนั้นคือมันแก้ว สีส้มๆนั้นคือแครอทสไลด์ เวลาม้วนอย่าลืมกดให้แน่นๆลงที่เขียงนะคะ สลัดโรลเราจะได้แน่นๆค่ะ อย่าใช้วิธีดึงแผ่นแป้งนะคะ ถ้าเราดึงแผ่นแป้งจะทำให้แป้งแตกได้ตอนที่เราตัดลงกล่องไปสักพัก ให้ใช้วิธีกดลงที่เขียงแล้วก็รั้งหาตัวเราเบาๆ ม้วนไปด้วยกดไปด้วยรั้งคืนหาตัวเราไปด้วย รั้งแค่พอให้สลัดโรลเราแน่นค่ะ ไม่ต้องดึงแรงนะคะ ใส่แครอทใส่มันแก้วแล้วม้วนเลยจ้า พับแป้งขึ้นมารวบผักลงไปค่ะ ใช้นิ้วของเรารวบผักลงไปให้อยู่ข้างล่างค่ะ อย่าให้ผักขึ้นมาบังหน้าไส้ ถ้าผักขึ้นมาบังหน้าไส้จะทำให้สลัดโรลเราไม่สวยและดูไม่เรียบร้อย ชิ้นสุดท้ายแล้วค่ะ เป็นไส้ข้าวโพดค่ะ พับแป้งขึ้นมาค่ะ ใช้นิ้วโป้งสองข้างกดไว้ ใช้นิ้วชี้กดผักลงไปข้างล่าง แล้วก็ม้วนไปพร้อมกันค่ะ เสร็จแล้วจ้า ชิ้นสุดท้าย เดี๋ยวเราจะโรยงาอีกรอบหนึ่งค่ะ เพื่อความอร่อยแล้วก็ความสวยงาม โรยพอประมาณนะคะ ถ้าโรยเยอะเกินไปเขาจะบังหน้าไส้ทำให้สลัดเราดูไม่สวย เสร็จแล้วเตรียมตัดลงกล่องเลยจ้า เวลาตัดอย่าใช้ฝ่ามือกดสลัดโรลลงไปนะคะ ให้ใช้วิธีใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ล็อกหัวท้ายไว้ค่ะ แล้วก็ใช้มีดเลื่อยๆๆลงไปค่ะ อย่ากดทีเดียวนะคะ เสร็จแล้วสวยงามและน่าทานมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่กล่องกันเลยค่ะ เราใช้กล่องรุ่น tp15 ค่ะ เราทำกล่องละ 5 ชิ้น 1 เซตจะได้ 2 กล่อง วางเรียงในกล่องให้สวยงามค่ะ ให้หน้าไส้เขาโชว์ขึ้นข้างบนจะได้ดูสวยงาม น้ำจิ้มวันนี้ใช้เป็นครีมซีฟู้ดขนาดถ้วย 2 ออนซ์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ